ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพวค่ะ กับดิฉันอาจารย์คณิตสัมพันธนาการคนสวยวันนี้เราจะมาติว A-Level สำหรับพี่ม .หก กัน บอกเลยว่าไม่ยากอย่างที่คิดได้เทคนิคกลับไปแน่นอนค่ะอย่ามาตั้งใจด้วยกันนะ เรามาต่อกันที่ part ของ A-Level part นี้ค่ะ ที่จะต้องออกทุกปีเลยคือ part ของ advertisement ค่ะ advertisement คืออะไร Yes การยิง ad ค่ะ การโฆษณานั่นเอง ซึ่งเราจะต้องดูโฆษณานะคะว่า เอ๊ะ เขาขายอะไรแล้วก็ต้องไปตอบคำถามนั่นเองค่ะอ่ะคราวนี้เหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่เราจะลุยดูอะไร เราต้องดูคร่าวๆก่อนว่าโฆษณามันคืออะไร เอ๊ะ รูปนี้มันคืออะไรเนี่ยคุณขา เครื่องอะไรเนี่ย วาย มันคือเครื่องอะไร เขาเขียนว่าเป็น stationary home exercise bike for senior ค่ะ bike คืออะไร Yes จักรยานสำหรับ senior ค่ะ senior หรือ adult ค่ะ ขอโทษแค่ adult คืออะไร ผู้ใหญ่ถูกต้องมาเป็นจักรยานสำหรับผู้ใหญ่ที่เป็นแบบ stationary ด้วยมาดูคำนี้ค่ะ station stationary มาจาก station นะคะ ที่แปลว่าสถานี สิ่งที่มันอยู่เป็นสถานีแปลว่ามัน stable แปลว่ามัน fixed หรือมัน immovable แปลว่าอะไร เออ มันอยู่กับที่ มันไม่เคลื่อนที่เป็นจักรยานที่แบบโยกเนี่ยนี่อยู่กับที่เลย ไม่วิ่งไปไหนเลยนะคะ อ้าว คราวนี้เขาบอกว่าจักรยานนี้มันดียังไงมาดูซิเขาบอก work out for arm legs and knees all the same time เนี่ยช่วย สาม อันนี้เวลาเดียวกันเลย stay healthy with minimal effort ค่ะ effort มาดูคำนี้ค่ะ effort attempt คือความพยายามค่ะ เขาบอกใช้ความพยายามแบบ minimal mini mini ใช้แรงเยอะไหม ไม่ใช้แรงไม่เยอะค่ะ For total today rehabilitation ค่ะ rehab เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า rehab นะคะ เออ rehab หรือ recuperation ศัพท์ยากมากเลยนะ ต้องจดนะคะ recuperation นะคะ แล้วก็ restitution นะคะ เหล่านี้แปลว่าการฟื้นฟู การบำบัด การรักษาค่ะนะคะ จักรยานนี้จะช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายนั่นเองค่ะ มีอะไรบ้างคุณสมบัติ low impact impact แปลว่าอะไร แรงหรือผลกระทบนะคะ เหมือนคำว่า force เลยนะคะ มีแรงกระแทกน้อยนะคะ Promote blood circulation circle เจอที่ไหนแปลว่าวงกลม เพราะฉะนั้นมันช่วยสนับสนุนเรื่องอะไร โอ้ระบบไหลเวียนเลือดค่ะนะคะ Reduce paralysis ค่ะ paralyze เหมือนกับคำว่า numb ที่แปลว่า อาการเหน็บชาค่ะ Strengthen both arms and leg อันนี้บอกไปแล้วนะคะ Great for knee recovery recover นะคะ หรือ relieve recover หรือ relieve แปลว่าบรรเทาทุเลานะคะ รักษานั่นเองนะคะ Improve concentration ก็คือทำให้แบบมีสมาธิ เออ Made for exercise at home ออกกำลังกายที่บ้านได้ For adjustable height adjust ค่ะ คำนี้แปลว่าอะไร adjust Yes adjust แปลว่าปรับนะคะ สามารถปรับความสูงนี่ height ความสูงและความกว้างได้สี่ระดับ สาม ระดับเลย Foldable design ค่ะ verb to fold ค่ะ คำนี้แปลว่าพับ แปลว่าจักรยานนี้มันทำไม พับเก็บได้ ไม่ไม่ต้องเอามาตั้งไว้กลางบ้านไว้ตากผ้านะคะ สามารถเก็บซุกได้ Clear counter display มีจอที่แบบชัดเจนเลย หก six month warranty warranty คือการอะไร การรับประกันค่ะ แล้วก็มี local seller fast delivery ด้วย ขายแบบมีขายทั่วไปแล้วก็ fast delivery ส่งง่ายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นคุณสมบัติของจักรยานสำหรับผู้ใหญ่ของเราที่เราจะอ่านกันในวันนี้ค่ะ อ้าว มาลุยกันเลยค่ะ ข้อ เก้า เขาว่าไง According to the advertisement, what is one of the benefits? ข้อดีหรือประโยชน์ของจักรยานนี้ เราเพิ่งพูดไปแบบเยอะแยะไปหมดเลยเอาลองนึกซิว่าอันไหนเป็นประโยชน์ของจักรยาน ถ้าอยากรู้นึกไม่ออกกด pause และย้อนไปดู reading ให้เวลา สิบ วิ หมดเวลา <laughs> สิบ วิไม่จริงนะคะ ข้อไหนเป็นประโยชน์ของจักรยานของเราลูก เออ ตอบข้ออะไรดี <coughs> ตอบข้อ Very good ข้อ สาม ค่ะ It provides a full body workout ทำไมถึงใช้คำว่า full body workout คะ จากเรื่องมันได้ทั้งอะไร ได้ทั้ง arm ได้ทั้ง leg ได้ทั้ง knee ก็คือ full body ได้ทั้งระบบไหลเวียนเลือด ได้ทั้งเรื่องของการทำสมาธิ เพราะฉะนั้นมันเป็น full body workout ได้ทั้งร่างกายเลยนะคะ เรายังไม่ได้พูดถึง stress level ระดับความเครียดถูกต้องไหมเออ เราไม่ได้พูดถึง posture คือท่านั่งท่ายืนอากัปกิริยาต่างๆนะคะ และเราไม่ได้พูดถึง cost effective and efficient เรื่องความคุ้มค่าคุ้มราคาคุณสมบัติดี เรายังไม่ได้พูดราคาเลยว่าเท่าไหร่ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเราจึงตอบข้อที่ สาม ค่ะ